ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมจะมาเล่าประสบการณ์ ที่ผมใช้เป้ตัวนี้นะครับ เป็นเป้ของ เคชัวนะผมขนาด สามสิบ ลิตรนะครับผม จากร้านค้าดีแคทลอนนะครับผม ผมสั่งจาก Lazada นะ ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผมสำหรับเป้ตัวนี้นะผม น้ำหนักเบามากเลย เป็นระบบหลังแข็งนะครับ หลังแข็งคือ ตัวหลังเป้ตัวนี้ จะแข็งนะครับ การทำงานของเป้ตัวนี้ น้ำหนักจะมาอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ตรงที่รัดเอวของเรานะ จะทำให้เราไม่ปวดบ่านะผม ก็ ช่วยได้เยอะนะผม ตัวนี้เอาไว้ ดึงหลังกระเป๋าให้ติดกับตัวเรานะ แล้วก็มีที่คาดอกนะผม คาดอกด้วย แล้วก็คาดเอวด้วย ถือว่าออกแบบได้ดีนะผม เพราะว่า เป็นเป้ใบที่สอง ส่วนใบแรกจะเป็นใบนั้นนะครับ ใบนั้นนะ สามร้อยห้าสิบนะผม จะไม่มีอะไรเลย แล้วก็มันปวดบ่ามาก ตัวนี้ผมใส่ของเต็มกระเป๋าก็ สามารถสะพายได้นานนะ สายคาดเอวนะ จะมีกระเป๋านะผมไว้ใส่แว่นตาหรือว่า กล้องถ่ายรูปได้นะครับผม ตัวนี้ใส่ไม้เทคกิ้งได้นะผม ไม้เอ่อ ไม้ค้ำยันเวลาเราเดินป่านะ แล้วก็ห้อยไว้ได้ แล้วก็ข้างบนนะผม ข้างบนจะมีช่อง ใส่ของนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ตรงหัวมัน ก็ใส่ได้ประมาณหนึ่งนะครับผม เป้ตัวนี้ สามสิบ ลิตร สำหรับผมก็คิดว่ามันเล็กไปนะครับ สำหรับการเดินป่า เพราะว่าผมเพิ่งเข้าวงการด้วยแหละ ผมเลย ตัดสินใจซื้อ ด้วยราคา หนึ่งพัน นะผม ตัวนี้ก็เปิดขึ้นแบบนี้นะผม จะเป็นแบบนี้ เป็นถุงแบบคล้ายๆถุงทะเล แล้วก็รูด เวลาใส่ของเราก็รูดนะผม ด้านท้ายกระเป๋าก็จะมีตัวนี้ เปิดได้นะครับ มันก็จะเป็น แบบนี้นะครับผม เป็นช่องข้างหลังแบบนี้ ข้างล่างครับ ก็เวลา มันทะลุถึงข้างบนนะผม เวลาหยิบจับอะไรก็ สะดวกนะครับผม นี่เห็นไหม ครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม สำหรับเป้ ดีแคทลอน เคชัว สามสิบ ลิตร ที่ขาดไม่ได้นะผม ต้องสั่งเพิ่มนะ ตัวนี้นะผม เป็นผ้ากันฝนนะผม ของกระเป๋านี่แหละ เราก็ใช้คลุม เวลาเราใส่ของ เวลามีฝนนะ ก็อันนี้ก็เป็นของ ดีแคทลอน เหมือนเดิม เคชัว นี่ยี่ห้อ เคชัว มันจะมีโลโก้สวยมาก นี่ตัวนี้ผมชอบ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะผม ถามว่าคุณภาพดีไหมนะครับ ผมใช้มาตอนนี้ก็สองเดือนได้นะครับ ใช้ลุยบ่อยนะผม ก็ยังไม่มีจุดขาดนะครับ ก็ ผมว่าสำหรับผมโอเคใช้ได้ ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ สวยครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่ตัดสินใจอยู่ก็ ลอง พิจารณาดูนะผมสำหรับผม ตัวเริ่มต้นตัวนี้ ถือว่าสุดยอดครับ